สวัสดีทุกคน ไฮไฮไฮ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ระบบขับถ่ายโอเคนะ อยู่บ้านหยุดเชื้อนาน ลำไส้ยังดีอยู่ใช่หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจออะไรเอ่ย อ่ะ ให้ดูกันชัดๆไปเลย ไม่ใช่ใบฝรั่งนะ อะไรอะไรให้ทาย ชุมเห็ดอะไร ทายมาซะดีๆ นี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะคะ อุ้ยใบเขาสวยมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ ชุมเห็ดเทศ ไม่มีดอกดอกเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะ วันนี้ไม่มีดอกให้ดูนะ เดี๋ยวว่าถ้ามันออกดอกหรือว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ อ่ะให้เห็นภาพบรรยากาศก่อนเนาะ โอเค จืดจืดสวยอ่ะ สวยมากเลย ฝนตกใหม่ๆ ดูใบเขานะคะ ดูหุ้ยนุ่มๆอ่านะคะ มาดูในลักษณะนะคะก็บอกว่าเป็นไม้พุ่มนี่แหละ เอ่อแต่กิ่งก้านสาขา ขนานกับพื้นดินไปเลย นี่ให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ เปลือกลำต้นเรียบนะคะ ใบก็จะเป็นเหมือนแบบว่าขนนก ปลายคู่นะคะ นี่ก็จะเป็นคู่กันขึ้นไปแบบนี้นะคะ เห็นเป็นใบใหญ่ๆในลักษณะต้น เดี๋ยวได้ดูต้นของเขาก่อนก็แล้วกันเนาะ อุ้ยสวยอ่ะ ต้นไม้เหรอ กล้องกล้อง <laughs> เดี๋ยวเขายังไม่ให้ ถ้าเขาให้โฆษณาเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเป็นกล้องอะไร <laughs> อันนี้ดูไปก่อนนะคะ ลงทุนเพื่อที่เพื่องานนี้เลย ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็นักศึกษาแพทย์แผนไทยนะคะ ที่สนใจ วันนี้ก็ลงมาเก็บภาพของชุมเห็ดเทศให้ดูทั้งต้นเลย ลักษณะใบเล็กใบใหญ่ โดยเฉพาะใครที่จะสอบไม่อยากจะเดินป่าเนาะ อันนี้หมอยาฮาเฮก็ตอบโจทย์ให้เลยนะคะ ใบเล็กใบใหญ่ให้เห็นได้ชัดเจนไปเลย อ่านะคะ เอาอยากรู้จักสรรพคุณแล้วใช่ไหมคะ ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ กรณีของ ลักษณะของสรรพคุณตัวนี้ตอบโจทย์ของคนในปัจจุบันมากเลยนะคะ เพราะว่าในตำราไทยเนี่ยเขานิยมใช้ใบนี้แหละ ใบใหญ่ๆนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้ดู นะคะ เป็นยาถ่ายนะคะ ใช้ใบสดๆหรือว่าใบแห้งประมาณ สิบสอง ใบ ต้มกับน้ำดื่มนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้ลำไส้ของท่านระบาย แล้วก็ลำไส้ของท่านสะอาดสวยงามแน่นอนนะคะ ทีนี้นอกจากนี้ยังรักษาพวกกลากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยนะคะ โรคผิวหนังต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าใช้ใบประมาณหนึ่งกำมือนะคะมาต้มนะคะ แล้วเพื่อที่จะรักษาพวกกลากเกลื้อนหรือว่าตำสดๆก็ได้นะคะก็รักษาพวกกลากเกลื้อนได้เช่นกันค่ะขยี้หรือว่าถูบริเวณที่เราเป็นกลากเกลื้อนก็สามารถที่จะช่วยได้เหมือนกันสำหรับใครที่มีอาการท้องผูกใช้ดอกก็ได้ค่ะสามช่อลวกรับประทานวันนี้ไม่มีดอกให้ดูดูใบไปก่อนเนาะก็ได้ สามารถขับเสมหะได้นะคะในเมล็ดของเขาถามว่ามีไหมมีมันจะมีกลิ่นเหม็นเบื่อแล้วก็มีจะมีรสเอียนเล็กน้อยตัวเนี้ย ใช้ขับพยาธิได้เป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้นอนหลับนะคะหลับแบบใครที่แบบชอบฝันนะคะมันก็จะเราก็จะหลับไม่ฝันอีกต่อไปนะคะ แล้วในฝักนะคะก็ยังแก้ในเรื่องของพยาธิระบายแล้วก็ขับพยาธิตัวตืดได้ด้วยนะคะต้นและรากทราบไหมว่ามันช่วยในเรื่องของอะไรไปที่ต้นมันเดี๋ยวนี้นะคะนี่นี่นี่ต้นแล้วก็รากเราคงไม่ขุดรากหรอกเขาคงจะโวยวายเรามากเลยนะคะถ้าเราเอารากเราจะเอาแค่ต้นมันจะแก้กระษัยเส้นกระษัยเส้นอะไรก็คือปวดเมื่อยเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยนะคะแล้วก็แก้ท้องผูกบำรุงหัวใจด้วยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยยาถ่ายหรือว่าสมุนไพรที่มีการถ่ายแรงๆเนี่ยก็จะไม่ดีต่อหัวใจเท่าไหร่แต่ว่าตัวเนี้ยจะใช้บำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะ อันนี้นำมาฝากกันกับชุมเห็ดเทศอันนี้อยู่หน้าบ้านเราเองนะคะเพื่อนบ้านปลูกไว้หน้าเวชสำอางเต็มสุขก็มาดูได้คือใบเนี่ยเก็บเก็บไปทำยาได้เลยนะคะตอนนี้ใหญ่มากดูสิมือดูมือดูมือโอ้ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะสมบูรณ์มากควรจะปลูกไว้ที่บ้านนะคะที่บ้านเราเพราะว่าถามว่าปลูกมันต้องการน้ำนะคะก็ที่โรงงานก็ใช้ตัวนี้ในเรื่องของการระบายหรือว่าถ้าเรามีแล้วก็สบายแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยนะคะถ้าเรารู้ที่ไปที่มาเราก็รู้ว่าสรรพคุณตัวนี้มันช่วยในเรื่องอะไรมาดูขนาดใบอ่อนนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูใบอ่อนชุงดุงดุงดุงนี่อ่านะคะวันนี้เรามาระบายไส้ระบายท้องกันนะคะหมอยาฮาเฮไม่เข้าป่าลึกค่ะช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มียุงมีอะไรด้วยก็พาดูอยู่ที่เวชสำอางเต็มสุขคุณอาวันบุญปลูกไว้ค่ะให้เครดิตคุณอาผู้รักสมุนไพรเราหน่อยนะคะขอลาไปก่อนนะคะสำหรับหมอยาฮาเฮก็นำเรื่องราวดีๆของชุมเห็ดเทศมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่า มีตัวนี้แล้วจะไม่บ่นท้องผูกต่อไป แล้วก็หมอยาไทยหรือว่าคนใครที่จะสอบก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่เราได้ซูมกล้องได้ถ่ายอะไรให้ดูแต่ละช่วงได้เลยนะคะ หมอยาฮาเฮลาไปก่อนนะคะ ขอให้ หน้าตาไม่สวยแต่ให้ลำให้ลำไส้ของเราสะอาดกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ